แรกเพิ่นไปแผ่เมตตาเพิ่นบอกว่า
สวัสดีค่ะช่อง บรรทมกกอกนะคะ
กับข้าวสี่พานี่คือเอาไปผู้ใด ไปมื้อแรงนะ
เออ
นี่กับข้าวอย่างกระใส่ไป
เออได้เพื่อนเลยก็เสื้อไป
เดี๋ยวไปบอกทาน
เดี๋ยวผมให้จะพาไปดูตรงนู้นนะครับ ตรงบวงสรวงเนาะ
เดี๋ยว บรรทมจะพาไปดู เอ่อ บายศรีนะคะ พญานาคสวยงามมาก บายศรีพญานาคสวยงามมากค่ะ บายศรีสวยมากค่ะ
ดอกไม้ยายหมดแล้วก็สีม่วงสีขาวนี่ ดอกไม้เพิ่นเบิดแล้วบ่
ป้าแตน ป้าแตนทำอะไรคะ
หาดอกไม้เก้าสีค่ะ ได้ละสองสี
หาดอกไม้เก้าสี
ได้ได้บ่
แต่ดึงเอาโลดมันผ่านอันนี้ล่ะของ เอฟ ซี ของทุกคน สีขาว สีขาวน้ำโลดอ่ะ
ยายหนูขอดอกไม้นี่นะคะ
ป้าแตนหาขอหาดอกไม้เก้าสีค่ะ
สีละหนึ่งสองสี่ นี่ ค่ะป่า ไม่ใช่ไม่ใช่ข้างในข้างใน
นะคะ เก้า
มันมีแค่นี้นะสี่สี
ดอกอันนี้เบิร์ดเลย
ต้องหักดี
ต้องหักสีขาวไง
ต้องหักนี่แมนบ่ เนี่ย ได้
สีขาว
ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่ ไม่ไม่ได้ไลฟ์สด ไม่ได้ไลฟ์สดเพิ่งทำ ยังยัง
กล้วยไม้ป้า ไม่ไม่กล้วยไม้ที่เขาซื้อมาให้อ่ะขนาดสีชมพูอ่ะ
ป้าแตนถ่ายรูปกับ เอฟ ซี ค่ะ เดี๋ยวจะทำจับผ้า
หยิบเลยนะคะ
ค่ะ
ห้างก็คนตัวน้อยเนาะโปลิโวเหรอ
เท่าไหร่ อ่ะ ฝาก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  ฝาก พูดไม่ออกเลย ไม่ชอบรุ่น เอฟ ซี ป้าแตนมาเยอะเลยค่ะวันนี้งานบวงสรวง
ล่างอยู่ประจำคนเด้อมันบ่ได้ล่างด้ามดี บ่แล้วบ่แห่ได้ล่างล่างคือ หาเบิ่งเสือ เสือให้แห้งก็เข้าบ้านเท่านั้น เดี๋ยวเดี๋ยวยืนอยู่นี่ ยืนเบิ่งเฉย
มันแต่สายคะ
โคกสีค่ะ
อ๋อโคกศรีสุพรรณนี่เนาะ
ค่ะ
มาหลายคนอยู่เนาะ
หลายเลยค่ะ มาคันหลุดหนึ่ง
ตัวแรกยังมือเนาะ
แรงคุณละ
วายก่อนเนาะ
ค่ะ
อืม ฮะหกโมงว่าสัน
แม่หกโมงถามเขาจะบอก
จ้า จ้าโอ้ยนะลินอยู่นี่ละ
นี่มาทาง
ฮะ บ่ค้ามดอกโคกสีอยู่ใกล้ๆ ไปบ่ฮอดชั่วโมงซ้ำ
หนาวตอนเข้ามาแล้วก็หนาวสั่น มาลองแม่ถอน ถอนอันอัน โอ้ลองก็ถอน
คลิปนี้ขอจบลงแค่นี้นะคะ ฝาก
บ่
จ้า
ตั้งใจได้สิมาเนี่ย
ดนตรีละมั้งคะ
ดนตรีแห่นั่นแหละเนาะ
ดนตรี
จ้า
อันนั้นอันนั้นหมอ
น่าจะดนตรี
ดนตรีแห่กระม้วนอย่าเลย
อัน ตาอุบก็ไปมาหมอป่าก็ไปมาแม่นบ่นี่
จ้า จ้า มาเมื่อเมื่อวานนี้จ้า
หมอป่าบ่
จ้า
คือว่าบ่มาออกโทรทัศน์ว่าบ่มา
ตะ เมื่อเมื่อเมื่อวานนี้
บ่และอันอันนั้นเด
จ้า
ตาอุบเด
จะอบกับเมื่อเมื่อน้ำเดียวละ
มันน้ำเดียวแต่มื้อนี้บ่มาแม่นบ่
จ้า บ่มาจ้ะ อืม
กินขนม
คลิปนี้ขอจบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องบรรทมกกอกด้วยนะคะ ขอบคุณมาก